จริงๆคอหมูย่างอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งวันนี้ น่ากินอ่ะให้ดูสีก่อนนี่เป็นไงครับ แค่นี้ก็หอมแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาใส่ผำลงไปครับ ก่อนจะไปพบกับเมนูจากวัตถุดิบในรายการ Kitchen Science นะครับช่วยกันกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับขอกันแบบตรงๆแบบนี้นะครับกดกันเข้ามาเยอะๆนะครับขอร้องนะครับเดี๋ยวผมทำของอร่อยให้ดูครับ เสียง นี่ สงสัยใช่ไหมครับว่าผมทำอะไรอยู่ บอกได้คำเดียวครับว่าเด็ดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมเชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเวศนะครับประจำการที่นี่ครับสถานีความรู้ที่จะเสิร์ฟคู่ความอร่อยกับรายการ Kitchen Science แจกแจงจากจานครับรายการที่จะเป็นมากกว่ารายการอาหารทั่วไปเพราะนอกจากความอร่อยที่คุณสามารถดูและนำไปทำตามเองได้ที่บ้านแล้วนะครับคุณยังจะได้รู้เรื่องราวของวัตถุดิบต้นทางว่ามีความเป็นมาความเป็นอยู่อย่างไรในมุมมองของวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆครับ สำหรับวัตถุดิบต้นทางที่ผมจะนำมาทำเมนูพร้อมทั้งให้คุณแจกแจงจัดเรื่องราวให้ในวันนี้นะครับเชื่อว่าน้อยคนครับที่จะรู้จักหรือหลายๆคนอาจจะมองข้ามไม่คิดว่านำมาทำอาหารได้เลยแหละครับเป็นวัตถุดิบที่เรียกว่าผัก วัชพืชหรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องรอให้คุณแจกแจงมาไขข้อสงสัยพวกเราครับงั้นเดี๋ยวเรารู้จักกับเจ้าวัตถุดิบตัวนี้กันแบบจริงๆกันเลยครับนี่เลยครับ ผำครับคุณแจกแจงครับ จัดมาได้เลยครับเกี่ยวกับเรื่องผำนะครับทุกคนอยากรู้แล้วครับ
พร้อมเสมอครับเชฟขอเพียงเชฟส่งเสียงมาจะไปหาจะไปในทันใดเลยแหละครับ เข้าเพลงพี่เบิร์ดสังงั้นเอาล่ะครับเชฟมาว่ากันที่เรื่องของวัตถุดิบที่เชฟพูดถึงกันเลยครับผำหรือไข่แหนนะครับมีอีกหลายชื่อตามพื้นที่หรือท้องถิ่นนั้นๆนะครับอย่างคนเหนือเรียกว่าผำภาคกลางเรียกไข่น้ำส่วนพี่น้องชาวภาคอีสานเนี่ยเรียกว่าไข่แหนไข่น้ำไข่ผำโอ้ยคุณแจกแจงงงแล้วล่ะครับงั้นจากนี้คุณแจกแจงจะขอเรียกว่าผำแทนแล้วกันนะครับสำหรับผำนะครับเป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งและเป็นพืชที่มีขนาดเล็กที่สุดซึ่งมีน้อยคนจะรู้จักเหมือนอย่างที่เชฟฟางบอกนี่แหละครับขนาดคุณแจกแจงเองยังหาข้อมูลมายากมากเลยนะครับเนี่ยขอบอกไข่ผำเป็นพืชน้ำที่มีขนาดเล็กผำมีสีเขียวรูปร่างเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆคล้ายไข่ปลากระจายคลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.1 ถึง 0.2 มิลลิเมตรขึ้นตามแหล่งน้ำธรรมชาติน้ำสะอาดนิ่งไม่ไหลเวียนเช่นบึงหนองน้ำและผำยังจัดเป็นพืชดอกไม่มีรากและใบ ผำเป็นผักพื้นบ้านที่คนในชนบททางภาคเหนือและอีสาน นิยมใช้เป็นอาหาร เนื่องจากมีรสชาติมันและมีโปรตีนสูงมากถึง 40% ของน้ำหนักแห้ง โดยปริมาณโปรตีนคล้ายคลึงกับถั่วเหลือง ซึ่งสูงกว่าไข่และเนื้อสัตว์ แต่ปริมาณโปรตีนจะไม่สม่ำเสมอขึ้นอยู่กับแหล่งที่อยู่ โดยจะแปรผันไปตามปัจจัยแวดล้อมต่างๆแหละครับเชฟ แต่การรับประทานผำเนี่ยก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับเชฟ เนื่องจากผำมีสารพิษต้านฤทธิ์สารอาหารจึงต้องนำผำหรือไข่แหนมาทำให้สุกก่อนรับประทาน ว่าแต่วันนี้เชฟฟางจะเอาผำมาทำเป็นเมนูอะไรกันนะ คุณแจกแจงนึกภาพไม่ออกเลยจริงๆครับ
ไม่ต้องห่วงครับคุณแจกแจงผมคิดแล้วก็เตรียมเมนูจากวัตถุดิบที่ดูธรรมดาให้เป็นเมนูสุดพิเศษเรียบร้อยนะครับกับเมนูคอหมูย่างแกงไข่ผำครับพร้อมแล้ว let's go ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการย่างคอหมูก่อนนะครับส่วนคอหมูย่างเนี่ย หมู1ตัวมีแค่2ชิ้นนะครับไม่ใช่ส่วนสันคอนะนี่นะครับก็จะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ เป็นส่วนที่ผมเรียกว่าอร่อยที่สุดในหมูแล้วก็ว่าได้นะครับวันนี้เราจะหมักแบบเบาๆครับเพราะว่าเราอยากจะให้ส่วนแกงไข่ผำเนี่ยนะครับมีเป็นรสชาติหลักเป็นรสชาตินำนะครับก็จะหมักกันแบบง่ายๆครับส่วนแรกเนี่ยก็คือ น้ำมันหอยครับ แล้วก็มีเกลือ สองข้างเลยนะครับเกลือ แล้วก็พริกไทยครับ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็จะคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ วันนี้เราปรุงกันน้อยจริงๆนะครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าเราอยากจะให้รสชาติมันเด่นที่ตัววัตถุดิบหลักของเราเนาะ ดูให้ส่วนผสมของเราเนี่ยนะครับเข้าเนื้อเนาะก็คือ ทั่วถึงนะครับ สำหรับใครที่อยากจะให้รสชาติเข้าเนื้อมากก็สามารถที่จะพักได้15 นาทีนะฮะก็จะทำให้รสชาติมันเข้าเนื้อมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเราตั้งกระทะเลยครับตั้งไฟแรงนะฮะเดี๋ยวจะย่างกันบนกระทะนี่ครับใส่น้ำมันเล็กน้อยนะฮะ อันที่เสร็จแล้วครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่า อันนี้นะครับต้องทำล่วงหน้านิดนึงครับเพราะว่าคอหมูย่างเนี่ยจะใช้ระยะเวลานานกว่าคนอื่นครับวันนี้น่าใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับเพราะว่าถ้าใครลองย่างดูแล้วเนี่ยไม่ใช้ไฟเบาหรือว่าใช้ไม่ทิ้งเวลาให้มันนี่นะครับก็จะได้คอหมูย่างที่เหนียวแล้วก็ไม่น่าทานครับ วันนี้นะครับที่เราทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้หมูของเราเนี่ยนะครับมีสีสันที่สวยงามก่อนที่จะเข้าไปอบนะครับและอีกอย่างนึงนะครับเราอยากให้รสอร่อยของหมูเราเนี่ยนะครับติดอยู่บนกระทะครับที่เราจะเอามาทำแกงไข่ผำกันต่อไปครับ ถ้าน้ำมันไม่พอก็ใส่เพิ่มได้นะครับสักเล็กน้อย จะได้ทำให้ตัวหมูของเรา สุกแล้วก็สีสวยงามครับ เราอุ่นเตาไว้ที่อุณหภูมิ 170 ถึง 180 องศานะครับ แล้วก็เราจะใช้ถาดตรงกลางนะ อย่าลืมนะครับว่าให้เอาถาดรองด้านล่างไว้ด้วยครับ เพราะน้ำมันมันจะหยดเยอะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องมานั่งทำความสะอาดเตาอบกันอีก จริงๆคอหมูย่างอย่างเดียวก็พอแล้วมั้งวันนี้น่ากินอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วพอเอาผำโรยโรยโรยจบ นี่ ให้ดูสีก่อนนี่เป็นไงครับ มันต้องแบบนี้ การทำสีของตัวหมูเนี่ยนะครับมันจะช่วยทำให้เกิดครัสครับครัสหรือว่าเวลาที่เราเจอเนื้อย่างที่มีความกรอบนะฮะความหอมด้านบนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากวิธีการทำอย่างนี้นะครับคือการใช้ไฟแรงนั่นเองนะฮะ อ้าวมาแล้วครับสีได้สวยงาม พยายามขยับให้ตัวหมูมันโดนกระทะให้มากที่สุดนะครับอันนี้มันมีความโค้งเนาะเราก็เอาเข้าไปข้างๆกระทะได้แต่ระวังอย่างหนึ่งนะครับอย่าให้ บนกระทะของเราเกิดสิ่งไหม้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปใช้ต่อแล้ว มันจะขมได้แล้วก็มีกลิ่นไหม้ได้นะครับ เราก็ต้องคอยขยับให้ดีครับระวังให้ดีและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้กระทะให้ขนาดพอดีกับของที่เราจะย่างหรือว่าทอดนะฮะ โอเคสีสันสวยงามนะครับจากนี้เราย้ายตรงนี้ครับไปเข้าเตาอบได้เลยครับ หมูไม่อยากเข้าเตา ทำไมอ่ะ ไม่อยากเข้าเตาจริงโอเคขึ้นมา เรียบร้อยนี่นะครับก็ตั้งไฟนะครับตั้งรอนะครับทิ้งไว้ ประมาณ15นาทีนะเสร็จขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้าขั้นตอนถัดไปครับก็คือการขั้นตอนการทำแกงนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปทำแกงกันนะครับผมว่าคุณแจกแจงมีเรื่องราวของผำมาเล่าให้เราฟังต่อแน่นอนเลยครับใช่ไหมครับคุณแจกแจงคุณแจกแจงครับ
แหมรู้ใจกันสักทีเดียวเลยนะครับเชฟฟางแน่นอนครับนอกจากจะพาเชฟไปรู้ตัวตนของผำแล้วคุณแจกแจงยังมีเรื่องราวแบบพิเศษพิเศษของผำมาบอกอีกด้วยแหละครับ ผำเนี่ยนะครับเชฟนอกจากจะใช้เป็นอาหารคนและสัตว์แล้วเจ้าผำยังมีคุณสมบัติพิเศษในการบำบัดน้ำเสียได้อีกด้วยโดยผำจะช่วยให้ปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำมีค่าสูงขึ้นความเป็นกรดด่างอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเป็นกลางและค่าของความขุ่นของน้ำเสียก็มีค่าที่ต่ำลงแต่ไม่แนะนำให้ใช้ไข่ผำจากการบำบัดน้ำเสียมารับประทานนะครับเพราะอาจจะมีสารเคมีที่เป็นอันตรายจากน้ำเสียสะสมในผำอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ถ้าจะรับประทานแนะนำให้นำผำที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเพราะตอนนี้ก็มีการเลี้ยงผำกันอย่างแพร่หลายเป็นจริงเป็นจังด้วยล่ะครับพิเศษไหมล่ะครับเชฟฟางนอกจากจะทำอาหารได้แล้วยังช่วยดูแลรักษาแหล่งน้ำได้อีกด้วยแหละครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับผำนี่นะครับสงสัยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นวัตถุดิบรักโลกนะครับสามารถทำน้ำเสียให้เป็นน้ำสะอาดได้ด้วยเนาะสุดยอดฮะเดี๋ยวเรามาเข้าขั้นตอนการทำแกงกันก่อนนะครับเราจะเริ่มกันที่การตำพริกแกงก่อนครับเราใส่พริกชี้ฟ้านะครับที่เราแช่น้ำแล้วลงไป ก็ตำครับ ถ้าพริกมันชิ้นใหญ่ไปเราก็ตัดก่อนได้นะครับ จะได้ทำให้เราตำได้สะดวกขึ้นนะคะ อันนี้เป็นโคเรียนสไตล์นะครับ เขาชอบใช้กรรไกรตัดกัน ได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่หอมแดงนะครับลงไป กดลงไปก่อนนะครับ จะได้ ไม่ กระเด็นออกมานะครับ หอมแดง สำหรับพริกแกงอันนี้นะครับ ก็เป็นแบบอีสานเลยนะครับ เพราะว่าเมนูนี้นี่นะครับ เป็นเมนูที่เขาเรียกว่าหาทานยากนะครับ แล้วก็เป็นเมนูที่ ส่วนมากจะเป็นคนอีสานนะครับ ที่รู้จัก ตามด้วยกระเทียมนะครับ แล้วก็กะปิครับ หั่นตะไคร้สักเล็กน้อยนะครับ ก่อนใส่นะ แค่นี้ก็หอมแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแกงกันครับ ส่วนแรกนะครับที่เมื่อกี้ผมบอกไว้นะว่าเราจะเอาความหอมจากตรงกระทะออกมาก่อนนะครับ ขั้นตอนคือตั้งไฟครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำสต๊อกนะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายพวกนี้ครับ ไปทำในหม้อกัน เล็กน้อยนะครับ ใส่น้ำลงไปนะ น้ำก็จะเอาความอร่อยของที่ติดอยู่บนกระทะครับออกมา นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็จะใช้ ตัวตะหลิวนี่นะครับ ค่อยๆครับ ขูดเอาความอร่อยออกมานะ พอได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะย้ายมาที่หม้อของเราครับ มานี่เลยนะครับปั๊บ เท่านี้ครับเราก็จะได้รสชาติของตัวคอหมูย่างของเรามาอยู่ในน้ำสต๊อกแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะมาใส่ผำลงไปครับ ส่วนผำนี้นะครับ ถ้ามาจากตามธรรมชาติก็จะต้องล้างหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเขามีทำเพื่อสำหรับรับประทานแล้ว แล้วก็แพ็คอย่างสวยงามล้างมาอย่างดีแล้วนะครับ ก็หาไม่ยากแล้ว แล้วจะบอกว่าถ้าใครได้ลองเนี่ยผมว่าจะต้องติดใจเพราะว่ามันมีความกรุบกรุบกรอบๆอยู่ข้างในฮะ เราจะใส่ผำอย่างแรกนะครับ สำคัญนะครับ เราต้องทำให้สุกก่อนทานด้วยนะครับ ตัวผำเนี่ย เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะใส่พริกแกงนะครับ ที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต้มสักพักหนึ่งให้ได้กลิ่นหอมครับ กลิ่นดีหอมครับ เรามาชิมกันครับว่าจะต้องใส่ตัวพริกแกงเพิ่มไหมนะครับ ได้อีกนิดครับให้เข้มข้น ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มหอมแล้วนะครับ เพราะว่าตัวพริกแกงเราได้ความร้อนเนาะ โอ้น้ำแดงแจ๊ดเลย <laughs> โอเคเค็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่เติมเกลือเพิ่มแล้วนะ จะบอกว่าแค่นี้ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวแกงนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ อันนี้สำหรับใครที่ไม่อยากใส่นะก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีกะปิอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าอยากให้อีสานแท้ๆเนี่ยต้องใส่ปลาร้าครับ สักนิดนึงก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานผำนะครับรสสัมผัสเนี่ย มันเคี้ยวไปแล้วมันกรอบๆอะครับเหมือนใครเคยกินไข่ปลาไหมฮะอันเล็กๆเนี่ยมันไข่ปลาไข่กุ้งอันเล็กๆเนี่ยมันก็กรอบแบบนั้นเลยครับก็เป็นรสสัมผัสที่กินเข้าไปแล้วสนุกแล้วก็อร่อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้นะเราก็จะใส่ ใบมะกรูดลงไปนะครับแล้วก็ใส่ใบแมงลักครับ ใบมะกรูดเรา เอาตัวเส้นกลางออกนะครับ ใบแมงลักนะครับ คนให้เข้ากันครับก็จะเป็นแบบ แกงข้นๆนะครับ เรียบร้อยนะครับเราทำแบบข้นๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราเอาคอหมูย่างของเรามาสไลด์นะครับแล้วเรามาเสิร์ฟกันครับเราเอาร้อนๆมาสไลด์กันครับ ซูซ่า โหย นี่ยังมีฟองอยู่เลยอะ เด็ด ถ้ามันนุ่มแล้วนะครับมันก็จะหั่นง่ายขึ้นนะฮะมันก็จะลงไปอย่างที่เรารู้สึกได้ครับถ้ามันยังไม่พร้อมทานเนี่ยมันก็จะต้องใช้แรงในการหั่นหน่อยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดลงจานกันอย่างแรกที่เราจะใส่นะครับเดี๋ยวเราใส่จานนี้ เราเอาแกงผำของเราใส่เข้าไปก่อนครับจะแดงกว่า original สักหน่อยนะครับเพราะว่า เราเน้นเผ็ดครับ ไม่หน่อยแล้วครับเท่าที่ดูมาเนี่ยแดง <laughs> เรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาคอหมูย่างของเราครับ เรียงใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดให้ห่างกันให้สวยงามนะครับ ค่อยๆเลื่อนทีละอันนะครับ สุดท้ายครับเราจะโรยด้วย ต้นหอมซอยครับ กินก่อน ดี เรียบร้อยนะครับกับเมนูคอหมูย่างแกงไข่ผำครับ ผมชิมดีกว่าผมอยากชิมเลย คอหมูย่าง1ชิ้นนะครับ แล้วก็ ใส่แกงลงไป โรยต้นหอมนิดนึง ดีนะครับ หอมคอหมูย่างมากนะครับ แล้วตัวผำเนี่ย มันไม่เข้มข้นเหมือนแกงนะ มันยังมีความเป็นน้ำแกงอยู่นะครับแล้วรสชาติเนี่ยอยากให้ทุกคนคิดถึงอ่อมครับ แต่เป็นอ่อมที่มีความกรุบความกรอบเหมือนมีไข่ปลาอยู่ข้างใน ทำไม่ยากครับ ลองทำตามดูนะครับ ผำหรือไข่ผำนะครับ นอกจากจะมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากแล้วนะครับสำหรับคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยครับเมื่อเราเวลาทานเข้าไปเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยครับ เพราะว่าผำนะครับมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ รักษาอาการท้องผูก มีฤทธิ์ต้านการติดเชื้อ ช่วยปรับสภาพร่างกายให้เป็นด่างในคนที่มีสภาวะเครียด หรือร่างกายมีความเป็นกรดจากอาหาร และช่วยรักษาภาวะซีดในคนที่เป็นโรคโลหิตจาง พิเศษไม่เบาเลยใช่ไหมครับสำหรับผำวัตถุดิบรักโลกของผมในวันนี้ แล้วพวกเราล่ะครับ รักโลกกันพอแล้วหรือยัง อย่ามัวแต่หวังพึ่งธรรมชาติในการดูแลทรัพยากรและระบบนิเวศนะครับ เริ่มที่เราครับถ้าอยากมีวัตถุดิบที่ใช้ในการบริโภคแบบยั่งยืนครับ อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเป็นเหมือนครัวโลกครับ ยังมีวัตถุดิบอีกมากมายในครัวใหญ่หลังนี้ ให้เราได้แจกแจงจากจาน ให้คุณได้รู้กับรายการนี้ครับ Kitchen Science อย่าลืมติดตามรายการของเรารวมถึงอีกหลากหลายรายการของช่อง NSMThailand Channel กด subscribe กดติดตาม กดถูกใจไว้ทุกช่องทางเลยนะครับ รับรองได้ครับว่ามีรายการสนุก ให้ความรู้และดูง่ายๆ ให้ชมกันยาวๆแน่นอนครับ วันนี้ผมเชฟฟางลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ